สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้เราจะพา ทุกท่านนะครับ มาเสี่ยงโชคพวกเสี่ยงโชคทั้งหลายเลยนะครับ ช่วงนี้ช่วงโควิดก็นี่ครับต้องหาโชคหาดวงนะครับ งานการก็ไม่ค่อยได้ทำเราต้อง มาหาโชคครับเห็นว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะครับเป็นปอกถูกมาแล้ว9งวด ประมาณ19งวดนะครับ19 18ไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวจะไปดู ไปครับ คนมาเยอะมากเลยนะครับจอดรถข้างทางกันนะ วัดหนองหิน นี่ครับบรรยากาศทุ่งนา โอ้คนเยอะมากเลยครับ บอกว่าถูก ให้หวยแม่นนะครับ อันนี้เราก็มาถึงนะครับหลักกิโล ศาลแม่นางฟ้านะครับ
มีสามคน
แผงลอตเตอรี่เยอะมากเลย แม่นางฟ้าแสงมณีนางฟ้าพสอนนางฟ้ารัฐาทิพย์ แล้วมองตรงไหนอ่ะ มองตรงที่จอมปลวกใช่ไหม
ไม่รู้แล้วแต่คนจะเห็น
อ๋อ อันนี้นะครับคือจอมปลวกที่ขึ้นนะครับ มีเลขหรือเปล่าครับดูครับเพื่อนๆ
โอ้ต้องเบิ่งในนั้นเพราะว่ามันสิเบิ่งชัด
บ้งหัวนะครับ <laughs> ถ่ายไปก่อนถ่ายครับบน แม่นางฟ้าให้เห็นหน่อย
มันแน่สิบ่เห็นเพิ่นก็ถ่ายเอาเขาได้เห็นชัด
ลมเย็นมากเลยครับพอมาถึง แผงลอตเตอรี่ก็มาขายเต็มเลยครับ เกือบเลย ได้ข่าวว่ามีคนถูกมาที่นี่ถูกรางวัลที่1เลยนะครับไปหนึ่งคนแล้วครับ
บอลได้ว่านั่น
เดี๋ยวผมจะหาครั้งสุดท้ายขอดูหน่อยนะ มองให้ดิ
เขาดูกันแล้ว ทำไม
ถือยังงวดนะน้ำเขายังขับที่มาเบิ่งนะ มีแต่คนอื่นเขาถือ
มีแต่คนเขาถูก มีแต่คนเขาถูก
เห็นว่ามีคนถือรางวัลที่หนึ่งไปเหรอตีแม่นบ่
จ้า
มาจากนี่นี่นะ
จากนี้
อ๋อ
เนี่ย อยู่ตรงไหน เห็นไหมเห็นเลยเลข7เห็นยังไง ตัวไหน จุดไหน
ใครที่อยู่ละแวกนี้ก็แวะมาได้นะครับหลักกิโลเมตรของ
ตกยัง
บ้าน คาราแมะครับ
ตกสองสี่
นะครับบัตรตรงหลักกิโลเมตรบ้านคาราแมะ หลักกิโลเมตรที่7กิโลเมตรที่7กิโลเมตรที่8ตรงหลักกิโลเมตรที่8ตรงหลักกิโลเมตรที่8นะบ้านคาราแมะครับ ก่อนหวยออกก็ลองมาดูนะครับโชคใครโชคมัน อาจจะได้รางวัลที่1ก็ได้นะครับ ตอนนี้นักเสี่ยงโชคก็มาเรื่อยๆนะครับจากบรรยากาศ นี่ก็เกือบ5 โมงเย็นแล้วนะครับนักเสี่ยงโชคก็ยังมาเรื่อยๆอยู่ ไอ้หนุ่มเจอตัวเลขไหนอะไรบ้างบอกหน่อยสิ เร็วจะซื้อขนมเลี้ยง เจอตัวไหนมองดีๆ
เดี๋ยวเขาให้ปลาหมึกแล้ว เลขอะไรเดี๋ยวซื้อปลาหมึกกิน อะไรตัวพี่ ไม่บอกฮะ
ไม่บอกเลยเก็บไว้คนเดียวเลยนะ
จะได้กิน
มันไม่เห็นเลย
มันมืดเนาะกลางคืนมันมืดเนาะ
ก็เปิดถึงหอดกลางคืนวะก็มีไฟอย่างสิ
ทั้งคืนน่ะเนาะ
ทั้งคืนเลย
จ้าสว่าง
โอ้ เอาไฟจากไหนอ่ะ
ปิด2 ทุ่ม
แบตเตอรี่
ไฟอันนั้นว่าไฟว่าลำบักใจ
ไปใส่
เดินมาทางนู่น
เดินมาจากวัดนู่นเหรอครับ
นู่น
ว่า
เขาถวายรถ
โอ้ไกลจากหมู่บ้านผมบอก
ก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง
โอ้
เขาก็เลย
นึกว่าแต่ไฟหม้อแบตเห็นก็ตั้งนะไม่เห็นสายไฟ
ไฟมาจากวัดเลย
โอ้ ถูกนะครับแม่นะนางฟ้าเอ้ย แล้วจะซื้อของมาถวายงามๆนะ
สว่างอยู่เลย
จากวันนี้หนึ่ง
มืดมืด
จะคูณหนึ่งจะ12 ล้าน ตัวสิหา ซื้อของดีๆมาถวาย
ถูกเหมือนเขาเนาะ
ลองมาดูกันได้นะครับ ที่หลักกิโลเมตรที่บ้านอะไรผมก็ลืมแล้ว บ้านคาราแมะครับหลักกิโลเมตรที่8ที่7นะครับ8 7หลักกิโลเมตรที่8ที่7นี่นะครับ ดวงใครดวงมันนะครับแม่นางฟ้าใจดีให้ทุกคนนะครับ แล้วเย็นนี้ผม <laughs> ไปนอนฝันก่อนแม่นางฟ้ามาบอกขอรางวัลที่1บ้าง คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ